วัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่เกมเนี่ยอะไรไม่รู้เหมือนกันผมลืมชื่อแต่ใน Roblox แหละครับซึ่งว่ามันเป็นเกมแนวแบบ dungeon บุก dungeon ไปตี้สู้กับเพื่อนใครที่อยากเล่นแบบนี้ไปหาเอาเอง ดูชื่อคลิปแล้วก็ค้นหาเอาเองนะทุกคน ซึ่งว่าตัวละครนี้ไม่ใช่ลีคิโตะนะเป็นไอ้นี่มันเป็น skin เดี๋ยวผมเอา skin ออกก็รู้คือตัวอะไร แป๊บนึง อาคาสะไงครับ มันคืออาคาสะที่ใส่ skin ลีคิโตะครับ มาเดี๋ยวเราจะเป็นอาคาสะดีกว่า เราจะไม่ใส่ skin มา ไปกันเลย ลายขึ้นมาเพื่อ มาไปกัน แต่เราไปกันแล้ว มาเริ่มเกมกันดีกว่า ไป ซึ่งอาคาสะเป็นตัวที่โหดมาก ซึ่งอาคาสะสามารถ buff damage เพิ่มได้ เดี๋ยวผมรีวิว skill ด้วยเนาะ เอาไหม มา เดี๋ยวผมแล้วผมจะมารีวิวอาคาสะกันนะในเกมนี้แหละ มาเริ่ม skill แรกเป็น skill คลื่นเวลาเราใช้จะทำ damage เยอะมาก แล้วแต่คนใส่การ์ดหรือว่าอาวุธอะไร มันจะทำเป็นคลื่น damage แรง ที่เราเวลาเราใช้เราก็ยังขยับได้ แต่ถ้าเราอยู่ไกลเกินไปก็ไม่ได้ โอเคนะครับ มา skill ที่สอง คือ skill พุ่งชน เป็น skill ทำ damage แรง นะครับเป็น skill ที่โหดมาก มันจะเป็น skill พุ่งแล้วทำ damage ด้วย skill ที่สองเป็นแบบนี้นะ โอเค skill ที่สามเป็น skill ที่เราใช้แล้วจะไม่สามารถขยับได้ ข้อเสียของมันคือขยับไม่ได้ แต่ damage มันอย่างแรง นะครับ แล้ว delay มันจะนาน ulti นี่ก็ยิ่งนานเลย เดี๋ยวยังไม่รีวิว ulti นะครับ เพราะว่า ulti เราจะเอาไปใช้กับบอส เดี๋ยวเราดูท่าของอาคาสานะ ระหว่างนี้ใช้ดูท่าก่อนอะรีวิวเลยกัน ท่าที่สามเป็นท่าที่ผมชอบมาก ท่าที่สามไม่ใช่ท่าที่สี่คือท่าไม้ตายลืมผิด แนะนำให้เราถ้าเราจะใช้ท่าไม้ตาย ให้เราอ่ะ ใช้ให้หมดไปก่อนเลยท่าอะไรอ่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้อง เราจะได้แบบคุ้มค่าเพราะอะไรไหมครับ มันสามารถลด delay ของไอ้พวกนี้ได้เวลาใช้ท่าไม้ตาย มาถึงเวลาแล้วครับ มาตั้งทีเดียวแตกแล้วครับ ต่อไปเลยนะ มาสิครับ ตอนนี้ ชิวๆเลย อาคาสะเป็นตัวละครที่โหดแนะนำให้เอาไปปั้นเลย คือตัวละครตัวนี้ถึงจะไม่แพ้ที่สุดด้วยตัวละครตัวนี้300อะผมแนะนำใครที่ชอบทันจิโร่ก็เล่นไปเถอะแต่ว่าทันจิโร่ไม่ค่อยโหดสำหรับมือผมนะผมแนะนำให้ไปอาคาสะเพราะว่าทันจิโร่อะ คือไงดีอะ ว่าไงดีอะคือแบบ ทันจิโร่อะเลือกมีคือไงอะทันจิโร่ต้องใช้เพชรซื้อ500แต่อาคาสะใช้300เองราคาถูกกว่าทันจิโร่แถมโหดกว่าทันจิโร่ ปูพุ่งมาดิ ไว้หลบก่อน ต่อยปกติก็แรงนะเนี่ยอุ้ยท่าโคตรเท่อะบอกท่าของอาคาสะเลยล่ะเท่มาก อุ้ยบอสไม่ใช่บอสหรอกมันเอาไว้กั้นประตูละละ มาสิอสูรข้าคืนระดับที่2เรามารีวิวอาคาสะเนาะ อาคาสะโหดมาก ผมชอบอาคาสะมากเพราะเอาไปเล่นได้ดีเลยเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ดีเลยเพราะสามารถบัฟ damage ได้เพื่อนได้ มาดิรอ แล้วต่อไปมันก็จะโจมตีตรงกลางผมจำได้ จำท่าของศัตรูให้ได้เนี่ยแหละอาคาสะที่แท้ทรู มาดิแล้วเวลาเราใช้ ulti อ่ะจะบวก damage คูณ2ใช่ไหมเราบอกไปแล้วแล้วสามารถไอ้นี่ได้ว่าไงดีอ่ะเวลาเราใช้ ulti อยู่อ่ะ แอปท่าอยู่อ่ะเราจะไม่โดน damage ดีมากครับใครที่ชอบอาคาสะ เล่นเลยแล้วมันโหดด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรีวิวตัวละครใครอยากให้รีวิวกดไลค์แค่นั้นแหละ bye แต่ก่อนที่จะ bye คือเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมรีวิวใช่ไหม ซึ่งว่าไงเดี๋ยวตัวละครที่ผมไม่ค่อยเล่นมันก็จะไม่โหด ผมชอบเล่นตัวโหดนะผมชอบเล่นเป็นสายโจมตีล้วนครับแต่ผมเอาของ เลือดมาหน่อยเพราะว่าเลือดมันน้อยครับนั่นแหละมาอ๋อแล้วการ์ดสำหรับอาคาสะแล้วแต่คนครับแต่ผมใส่เป็นการ์ดเน้นเลือดกับ damage นิดหน่อยคือการ์ด mission อันดับแรก5แล้วก็เลือด30บวกเลือดอีก30อันนี้ก็เหมือนกันบวกทองครับอันนี้บวกทองให้ตันเยอะอันนี้บวกทองกับบวกเลือดนั่นแหละเป็นสายเลือดกับ damage ได้อยู่แต่ผมแนะนำให้เป็นสาย damage ล้วนถ้าใครหาการ์ดที่มัน damage ล้วนได้ให้แนะนำเอามาใส่เลยแล้วก็ ราคามันถูกเดี๋ยวให้ดู อาคาสะ300ตัวละครต่อไปผมจะรีวิวน่าจะเป็นทันจิโร่ไหมทันจิโร่ผมไม่แนะนำผมจะรีวิวเป็นซากุนะแล้วกันนะ โอเคนะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรคอมเมนต์มา เดี๋ยวให้ดูก่อนมีตัวอะไรให้มั่ง นี่ถ้าใครจะไอพวก6,000ผมไม่มีนะมาผมให้เลือกจะให้ผมรีวิวตัวอะไรทันจิโร่ ผมขาวซากุนะไอผมขาว แล้วก็อะไรเต็มน่ะ แล้วแต่คนอ่ะ จะให้ผมรีวิวตัวอะไรก็เลือกเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะรีวิวแน่นอนแค่นั้นละบาย